6 สัตว์ใต้มหาสมุทรที่อันตรายที่สุดในโลก จะน่ากลัวแค่ไหนไปดูกัน ปลามังฟิช เจ้าสัตว์ประหลาดที่เหมือนหลุดมาจากหนังสยองขวัญตัวเนี้ย สามารถพบได้ในแถบมหาสมุทรแอตแลนติก ลึกลงไปใต้ทะเลกว่า 800 เมตร โดยลักษณะจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ลำตัวแบน ผิวหนังขรุขระ มีหัวขนาดใหญ่ มีฟันเยอะและแหลมคม แถมมีปากที่อ้าได้กว้างพอจะเขมือบปลาขนาดกลางได้อย่างสบายเลยทีเดียว แต่เห็นน่ากลัวอย่างเงี้ย บอกเลยว่ามันเป็นปลาที่มีรสชาติอร่อยสุดๆไปเลย ใครที่สนใจก็ลองไปหากินกันดูเด้อ ปลาสากใหญ่ ใครเคยดู Finding Nemo ก็ต้องคุ้นเคยกับเจ้าปลาสุดหลอนตัวนี้ไม่น้อย ความน่ากลัวของมันคือ มันมีฟันที่แหลมคมมาก แถมมีเขี้ยวขนาดใหญ่ที่พร้อมจะงับมือคุณได้อย่างสบาย คุณสามารถพบมันได้ในทะเลแถบมหาสมุทรแอตแลนติก แปซิฟิก และทะเลแคริบเบียน มันสามารถโตได้เต็มที่เกือบ 2 เมตร และมีน้ำหนักได้มากกว่า 50 กิโลกรัมเลยทีเดียว ถึงมันจะไม่กินเรา แต่มันก็โจมตีให้เราบาดเจ็บได้เหมือนกัน ฉะนั้นลงน้ำคราวหน้าก็ระวังกันด้วยเด้อ ปลาแมงป่อง แค่ชื่อก็บ่งบอกความไม่เป็นมิตรแล้ว กับเจ้าปลาแมงป่องที่คุณสามารถพบมันได้ในทะเลที่มีความลึกไม่มากนัก โดยพวกมันจะพลางตัวให้เข้ากับโขดหินและแนวปะการัง รอให้เหยื่อเข้าไปใกล้ๆ และจะทิ่มเหยื่อด้วยเงี้ยงพิษ ซึ่งจะทำให้เหยื่อเจ็บปวด และมีอาการแสบร้อนเป็นอย่างมาก และด้วยสัญชาตญาณสัตว์อันดุร้ายของมันทำให้พวกนักประดาน้ำต้องระวังเป็นอย่างมาก เนื่องจากความสามารถในการพลางตัวของมันที่พร้อมจะทำร้ายคุณอยู่ตลอดเวลานั่นเอง หมึกกระดอง เห็นหน้าตาน่ารักสดใสแบบนี้บอกเลยว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นหรอกนะ เพราะเจ้าเนี่ยมีพิษที่สามารถฆ่าชีวิตของคุณได้ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้น พวกมันมีขนาดคล้ายกับหมึกกล้วย ที่จะชอบอยู่เพียงตัวเดียว สามารถใหญ่สุดได้ถึง 50 เซนติเมตร และมีน้ำหนักถึง 10 กิโลกรัม คุณจะพบมันได้ตามหมู่เกาะของประเทศอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เท่านั้น เห็นอย่างนี้แล้วก็สบายใจที่ไม่ต้องเจอมันในทะเลไทยนะ แมงดาทะเล จัดเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยเลยก็ว่าได้ กับเจ้าแมงดาทะเล ซึ่งที่เรากินกันเนี่ยเป็นแมงดาทะเลหางเหลี่ยม แต่ถ้าเป็นแมงดาถ้วยที่มีขนาดเล็ก และมีหางเรียวยาวเป็นทรงกลมแล้วก็ห้ามนำมาปรุงอาหารโดยเด็ดขาด เพราะถ้าหากคุณกินไข่ของแมงดาถ้วยเข้าไป จะส่งผลให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง หายใจไม่สะดวก หากเข้ารับการรักษาไม่ทัน อาจทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ ฉะนั้นครั้งต่อไปที่จะกินก็เช็คให้ดีๆเด้อ ปลาสตาร์เกเซอร์ สุดยอดแชมป์ความหลอนกับฉายา ปลานักดูดาว ซึ่งมาจากการที่มันจะซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นทราย รอจังหวะที่เหยื่อผู้โชคร้ายเข้าไปใกล้ๆ แล้วมันจะใช้ครีบพิษแทงเข้าไปที่เหยื่อ หรือแม้กระทั่งใช้กระแสไฟฟ้าช็อตเหยื่อได้อีกด้วย และด้วยความโหดร้ายของมัน ประกอบกับขนาดตัวที่สามารถยาวได้ถึง 1 เมตรทำให้มันเป็นที่เกรงขาม สวนทางกับชื่อสุดเท่ของมันจริงๆ ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ